สวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่เป้นะคะจะมาแนะนำตัวเรื่อง อืมพี่เป็นสะเก็ดเงินมาก่อนแล้วพี่ทานอาหารเสริม ของบริษัทบีทิฟไทยแลนด์น่ะ แล้วมัน work มากเลยแล้วมันได้ผลจริงพี่ก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวให้กับทุกทุกคนฟังเลยนะ อืมก่อนอื่นพี่กินมัลติเบอรี่ กินแล้วก็รู้สึกว่ากินขวดแรกก็มันจะเห่อขึ้นมากพี่ก็เลยไปถามออนที่เป็นที่ปรึกษาของพี่อะว่าออน กินแล้วทำไมมันขึ้นกว่าเก่าอ่ะ เออมันทำไมไม่หายเลยอะไรออนบอกว่าไม่ต้องตกใจพี่กินต่อเนื่องเลยพอพี่กินต่อเนื่องไปประมาณสามถึงสี่ขวดพี่ก็เลยเออรู้สึกหายผิวเนียนมากเลย แล้วก็สวยเท่าทุกวันเนี้ย อืม เออขอบคุณจากบริษัทบีทิฟที่ทำให้สะเก็ดเงินของพี่หายนะคะแต่พี่เป็นมาสิบห้าปีได้รักษาที่ไหนไม่เคยหายเลยกินยามาทุกชนิดแล้วก็ไม่หายเลยมากินของบริษัทบีทิฟเนี่ยแหละค่ะที่สวยแล้วก็น้ำหนักลงเท่าทุกวันเนี้ยลงมาประมาณยี่สิบสองโลแล้วค่ะขอบคุณค่ะ